ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ตื่นเช้าขึ้นมาเสียงนกการ้องลั่น รับแสงตะวันส่องมาจากฟ้าไกล ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าอันสดใส ทุกอย่างเริ่มใหม่ไม่ใส่ใจเรื่องเมื่อวาน อย่าเอาความทุกข์ของวันที่ผ่านมาให้เป็นปัญหาคาอยู่ในจิตใจ รื่นเริงเถิดหนา รับฟ้าวันใหม่ ให้เรื่องทุกข์ใจจบไปกับเมื่อวาน รื่นเริงเถิดหนา รับฟ้าวันใหม่ ให้เรื่องทุกข์ใจจบไปกับเมื่อวาน จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า